ยินดีต้อนรับกลับสู่ Turbo Talk World ช่องที่เราถอดรหัสการป้องกันประเทศ เทคโนโลยีการทหารและอำนาจทางภูมิรัฐศาสตร์ระดับโลกจากทุกมุมโลก หากคุณเพิ่งเข้ามาใหม่ กดปุ่มติดตาม และเปิดการแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลอัปเดตที่รวดเร็ว และครบถ้วนเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงบนเวทีโลกมาดูกันเลย เริ่มจากสหรัฐอเมริกาก่อนกองทัพเรือสหรัฐ เพิ่งเปิดตัวขีปนาวุธ ข้ามทวีป D5 Trident 2 รุ่นอัปเกรดปี 2026 หรือที่รู้จักกันในชื่อ D5 IBM หากคุณติดตามเทคโนโลยีการทหารมาอย่างยาวนานคุณคงทราบดีว่า D5 เป็นขีปนาวุธที่ยิงจากเรือดำน้ำที่ใช้งานมานานหลายทศวรรษถือเป็นหนึ่งในอาวุธป้องปรามที่น่าเชื่อถือที่สุดในกลุ่ม 3 อาวุธนิวเคลียร์ของสหรัฐแต่การอัปเกรดปี 2026 หลักมันเหนือชั้นกว่าใคร D5 IBM 2026 เวอร์ชันนี้ไม่ใช่แค่การปรับปรุงใหม่ แต่มันคือก้าวกระโดดทางเทคโนโลยีเรากำลังพูดถึงระบบนำทางที่ดีขึ้น ระยะยิงที่เพิ่มขึ้น และการกำหนดเป้าหมายที่แม่นยำยิ่งขึ้นรายงานระบุว่าเวอร์ชันนี้มีระบบตอบโต้ขั้นสูง ที่สามารถหลบเลี่ยงระบบป้องกันขีปนาวุธที่ทันสมัยที่สุด เช่น S-500 ของรัสเซียหรือแม้แต่ HQ-19 ของจีนระบบนำส่งหัวรบได้รับการปรับปรุง ให้สามารถบรรทุกยานลำเลียงกลับเข้าเป้าหมายได้หลายลำ ซึ่งแต่ละลำสามารถโจมตีเป้าหมายแยกกันได้อย่างแม่นยำ ระบบนำวิถีนี้ใช้ระบบนำทางเฉื่อยที่สนับสนุนด้วย AI ซึ่งหมายความว่าระบบสามารถแก้ไขตำแหน่งได้เองระหว่างการบินโดยไม่ต้องใช้ GPS แม้ในสถานการณ์ที่มีการรบกวนสัญญาณหรือสงครามอิเล็กทรอนิกส์พิสัยการบินมากกว่า 12,000 กิโลเมตรความเร็วเหนือเสียง ออกแบบมาเพื่อความอยู่รอดความสามารถในการพรางตัวและความเร็ว ซึ่งเป็น3สิ่งที่คุณไม่อยากให้ศัตรูมีในขีปนาวุธนิวเคลียร์แต่ปัจจุบันอเมริกามี แล้วเจ้าสัตว์ร้ายนี้มีราคาเท่าไหร่ ขีปนาวุธแต่ละลูกมีมูลค่าประมาณ 70 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ลองคูณด้วยความจุขีปนาวุธ 24 ลูกของเรือดำน้ำลำหนึ่งคุณจะเห็นพลังทำลายล้างเกือบ 1.7 พันล้านดอลลาร์สหรัฐสำหรับเรือดำน้ำชั้นโอไฮโอเพียงลำเดียว และใช่เรือดำน้ำชั้นโคลัมเบีย ซึ่งกำลังจะมาแทนที่เรือดำน้ำชั้นโอไฮโอจะติดตั้งขีปนาวุธ D5 ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ทำให้เรือเหล่านี้เป็นป้อมปราการลอยน้ำที่มีพิสัยทำการที่ไม่มีใครหยุดยั้งได้ ทีนี้มาดูเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กันบ้าง ประเทศไทยไม่ใช่ประเทศที่คุณนึกถึงเมื่อได้ยินคำว่า เทคโนโลยีขีปนาวุธ ใช่ไหม แต่ในปี 2569 บริษัทด้านการป้องกันประเทศที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลของไทย ได้เปิดตัวขีปนาวุธพื้นสู่พื้น ซึ่งนักวิเคราะห์ทางทหารให้ความสนใจขีปนาวุธนี้รู้จักกันในชื่อ TM 2026 อย่างไม่เป็นทางการส่งสัญญาณถึงความตั้งใจของไทย ที่จะสร้างขีดความสามารถด้านขีปนาวุธภายในประเทศแทนที่จะพึ่งพาการนำเข้า TM 2026 ไม่ใช่ขีปนาวุธข้ามทวีป ICBM หรืออาวุธนิวเคลียร์แต่เป็นขีปนาวุธที่ทันสมัยออกแบบมาเพื่อการป้องกันภูมิภาค มีระยะยิงประมาณ 300-500 กิโลเมตร และอาจขยายได้ถึง 750 กิโลเมตร หากมีการปรับปรุงขีปนาวุธรุ่นนี้สามารถเคลื่อนที่ได้ยิงด้วยรถบรรทุก และมีข่าวลือว่าใช้ระบบ GPS นำวิถีด้วยดาวเทียม พร้อมระบบนำทางเฉื่อย เช่นเดียวกับระบบที่ประเทศสมาชิกนาโต้ใช้ ระบบขับเคลื่อนใช้เชื้อเพลิงแข็งหมายความว่าสามารถยิงได้ โดยใช้เวลาเตรียมการน้อยที่สุด และติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์แบบระเบิดแรงสูงทั่วไป หรืออาจใช้หัวรบนิวเคลียร์ทำลายบังเกอร์ได้ ซึ่งทำให้ขีปนาวุธรุ่นนี้เป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพในการยับยั้งและตอบโต้ภัยคุกคามจากเพื่อนบ้าน หรือในสงครามอสมมาตรได้อย่างรวดเร็ว